เทศกาลหนังเมืองคานส์เกิดขึ้นจากการต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์ในสงครามโลกครั้งที่สอง ภาพ โปสเตอร์งาน Festival de Cannes ที่จะถูกจัดขึ้นครั้งแรกคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โดย ชองกาเบรียลโดเมอร์ เทศกาลหนังเมืองคานส์ อีเวนต์ระดับโลกที่เกิดขึ้นจากการต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์ในสงครามโลกครั้งที่สอง Festival de Cannes ที่คนไทยรู้จักกันในชื่อ เทศกาลหนังเมืองคานส์ หรือ คานส์ คือหนึ่งในเทศกาลภาพยนตร์ระดับนานาชาติที่คนทั่วโลกให้ความสนใจ และถือว่าสำคัญที่สุดในโลกเทศกาลหนึ่งร่วมกับเทศกาลหนังของเวนิสและเบอร์ลิน ซึ่งอบอวลไปด้วยความขลังจากระยะเวลาก่อตั้งที่มีมาอย่างยาวนานเกือบศตวรรษ คานส์จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมของแต่ละปีณเมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งปี สองพันยี่สิบห้า นี้งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม โดยมีไฮไลท์สำคัญในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นการฉายภาพยนตร์พรมแดงและแฟชั่นการประกาศรางวัลเกียรติยศกิจกรรมการเสวนาและอื่นๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้คานส์จัดขึ้นเป็นปีที่ เจ็ดสิบแปด มีหนังหลากหลายสัญชาติตบเท้าเข้าร่วมการประกวดเพื่อช่วงชิงรางวัลกันอย่างเนืองแน่น หนึ่งในนั้นยังมีหนังไทยที่ได้เข้าชิงรางวัลในรอบ สิบ ปีหลังจากหนังเรื่อง รักที่ขอนแก่น Cemetery of Estreldu ของอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลที่ได้เข้าประกวดในสาย Un Certain Regard เมื่อปี สองพันสิบห้า นั่นคือเรื่อง ผีใช้ได้ค่ะ A Useful Ghost นำแสดงโดยใหม่ดาวิกานักแสดงสาวมากความสามารถที่มีผลงานการันตีแบบนับไม่ถ้วน และกำกับโดยรัฐภูมิบุญบัญชาโชคซึ่งหนังเรื่องนี้ได้เข้าชิงรางวัลในสาย Critic Week ภาพ โปสเตอร์หนังไทยเรื่อง ผีใช้ได้ค่ะ A Useful Ghost นำแสดงโดยดาวิกาโฮเน่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าประกวดในสาย Critic Week การกลับมาเข้าร่วมเทศกาลระดับโลกของหนังไทยในปีนี้ก็ได้สร้างความคึกคักให้กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในไทยได้อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว หากเราย้อนไปดูจุดเริ่มต้นของเทศกาล หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง เพราะแท้จริงแล้วเกิดขึ้นจากความพยายามที่จะต่อต้านการแทรกแซงทางการเมืองในแวดวงภาพยนตร์และศิลปะช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เทศกาลหนังในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เทศกาลหนังที่จัดขึ้นและได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการงานแรกของโลก คือ เทศกาลหนังเวนิส ที่ประเทศอิตาลี ก่อตั้งขึ้นในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง พื้นที่แห่งการประชันความสามารถของโลกภาพยนตร์เวทีแรกของอิตาลีนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่นเรื่อยมา และเป็นที่นิยมในระดับสากลมากขึ้นเรื่อยๆ ทว่าเมื่อเข้าสู่การจัดงานครั้งที่ ห้า ในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ไฟการเมืองในโลกภาพยนตร์ก็ระอุขึ้น เมื่อหนังสัญชาติฝรั่งเศสเรื่อง แอล เอ Grande Illusion ของชองเรนัว ชองเรนัว ซึ่งมีเนื้อหาเชิงวิพากษ์วิจารณ์สงครามในบรรยากาศของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งกระทบนาซีเยอรมันโดยตรงได้รับรางวัล Best Artistic Ensemble ภาพ ภาพจากหนังเรื่อง แอล เอ Grande Illusion ของชองเรนัว แม้ว่าหนังเรื่องนี้จะได้รับการเชิดชูในฐานะชิ้นงานที่ได้รางวัล แต่ก็ต้องเผชิญกับการต่อต้านจากฝ่ายนาซี โดย โจเซฟ โกเบล มือซ้ายของฮิตเลอร์ผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงประชาบาลและโฆษณาการ ได้ออกมาประณามหนังเรื่องนี้ว่า เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของภาพยนตร์ แรงกดดันจากการเมืองเริ่มส่งผลกระทบต่อการตัดสินรางวัลในเทศกาลหนังเวนิสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด อย่างเห็นได้ชัด เพราะในปีนั้นภาพยนตร์ที่คว้ารางวัลกลับเป็นโอลิมเปียของเลนิรีเฟนสตาลจากเยอรมนีและลูเซียโนเซรา ไพลอตของกอฟเฟรโดอเลสซานดรินีจากอิตาลีซึ่งทั้งสองเรื่องเป็นภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อที่สร้างขึ้นเพื่อสนับสนุนอุดมการณ์ของลัทธิฟาสซิสต์โดยได้รับรางวัลสูงสุดร่วมกันคือมัสโซลินีครับ ภาพ โปสเตอร์หนังเรื่องโอลิมเปีย ผลรางวัลที่ออกมาในครั้งนั้นได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมและตัวแทนผู้ผลิตหนังฝั่งประเทศประชาธิปไตยมองว่าเป็นผลมาจากการแทรกแซงทางการเมืองของเผด็จการลัทธิฟาสซิสต์ภายใต้พื้นที่ของการแสดงออกทางศิลปะที่ควรจะปราศจากเกมการเมืองและควรจะตัดสินอย่างเป็นธรรมจากคุณภาพของผลงาน ส่งผลให้ยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา บริเตนใหญ่และฝรั่งเศสให้คำมั่นว่าจะไม่มีวันกลับมาลงแข่งขันในเทศกาลหนังเวนิสอีก ภาพ โปสเตอร์หนังเรื่อง ลูเซียโน เซรา ไพลอต การพ่ายแพ้แบบอยุติธรรม นำมาสู่จุดกำเนิดเทศกาลหนังสุดยิ่งใหญ่ ความขุ่นข้องหมองใจจากเหตุการณ์ดังกล่าวได้ก่อตัวขึ้นและกลายเป็นความคิดริเริ่มของ ฟิลิป แอลังเกอร์ นักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศสผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปวัฒนธรรมและภาพยนตร์ที่ได้เดินทางไปเวนิสในปีนั้นด้วย จนเกิดเป็นความตั้งใจจะสรรสร้างพื้นที่การแข่งของวงการหนังขึ้นมาใหม่ พร้อมกับอุดมการณ์อันแน่วแน่ที่ตั้งใจจะให้เป็นเทศกาลหนังที่ไร้ซึ่งการควบคุม แทรกแซงและอคติทางการเมืองในทุกมิติหรือพูดแบบตรงไปตรงมาว่าจะต้องเป็นเวทีแข่งขันที่โปร่งใสมากที่สุด เมื่อถึงราวกลางคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เทศกาลหนังเมืองคานส์ก็ได้ก่อร่างสร้างขึ้นมาแบบเป็นรูปเป็นร่าง ภายใต้การสนับสนุนของชองเซ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและอัลเบิร์ต ซาเรา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของฝรั่งเศสณเวลานั้น นอกจากนี้ยังมีสหรัฐอเมริกาและกลุ่มประเทศผู้ผลิตภาพยนตร์ต่างๆในฝั่งโลกเสรีให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เดิมที่ฝรั่งเศสเลือกเมืองบีอาริตเป็นสถานที่จัดงาน แต่ด้วยแรงผลักดันจากคนสำคัญในสมาชิกสภาเทศบาลปารีสอย่าง จอร์เจส เพรด เมืองคานส์จึงคว้าสิทธิ์จัดงานได้สำเร็จเนื่องจากเหตุผลด้านความสวยงามทางภูมิศาสตร์ ภาพ โปสเตอร์งาน Festival de Cannes ที่จะถูกจัดขึ้นครั้งแรกคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โดย ชองกาเบรียล โดเมอร์ ปฐมบทขององค์การเริ่มต้นเทศกาลระดับโลกนี้ได้วางวันแรกขององค์การจัดงานไว้ที่วันที่ หนึ่ง กันยายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ณ มิวนิสิพัลคาสิโน ซึ่งจะเรียกว่าความบังเอิญหรือความจงใจก็ไม่อาจทราบได้ เพราะวันดังกล่าวเป็นวันเดียวกันกับที่เทศกาลภาพยนตร์เวนิสได้กำหนดจัดงานขึ้นเหมือนกัน จากความต้องการที่จะลดความขัดแย้งและแสดงถึงความเป็นกลางทางการเมืองในงานนี้ฝรั่งเศสได้เชิญทุกประเทศผู้ผลิตภาพยนตร์รายใหญ่ รวมถึงเยอรมนีและอิตาลีเข้าร่วมเทศกาล แต่สองมหาอำนาจฟาสซิสต์กลับปฏิเสธคำเชิญแบบไร้เยื่อใย ทว่าเมื่อมาถึงช่วงวันจัดงานก็เหมือนโชคชะตาเล่นตลก เพราะถ้าหากเรามองสภาพสังคมและบ้านเมืองขณะนั้นจะเห็นว่า สงครามโลกครั้งที่สองกำลังเข้าสู่ช่วงเริ่มต้นที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในวันที่ หนึ่ง กันยายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า วันเปิดเทศกาลเกิดเหตุการณ์เยอรมนีบุกโจมตีโปแลนด์ ส่งผลให้การเปิดงานต้องเลื่อนออกไป สิบ วัน แต่ไม่นานนักทุกอย่างก็เลวร้ายลงเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองปะทุขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ สาม กันยายนปีเดียวกัน ภาพยนตร์ที่มีกำหนดฉายในเทศกาลต่างโดนยกเลิกกันทั่วหน้า เนื่องจากบรรยากาศของสงครามและความตึงเครียดทางการเมืองที่เกิดขึ้น แผนการของงานทั้งหมดก็ต้องยุติลงในปีนั้นเอง แต่วลีที่ว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ดูเหมือนจะใช้ได้ดีในกรณีนี้เพราะหลังสงครามโลกครั้งที่สองในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก งานได้เริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้งอย่างเป็นทางการและนับว่านี่เป็นการจัดงานครั้งแรกอย่างแท้จริง ภาพ โปสเตอร์ของงานเทศกาลหนังเมืองคานส์เมื่อกลับมาจัดใหม่อีกครั้งในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก การจัดงานยังคงดำเนินต่อเนื่องเรื่อยมาจวบจนปัจจุบันแม้จะมีช่วงที่ต้องหยุดจัดไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ประท้วงครั้งใหญ่ในฝรั่งเศส ช่วงปลายคริสตทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรือแม้แต่วิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้ แต่เทศกาลหนังเมืองคานส์ก็ยังคงกลับมาได้เสมออย่างสง่างามและยังยืนหยัดอุดมการณ์เดิมอย่างครั้งก่อตั้งเอาไว้ที่จะไม่ยอมให้อำนาจและแรงกดดันจากปัญหาทางการเมืองมาแทรกแซงหรือบดบังสุนทรียาของศิลปะที่เรียกว่าภาพยนตร์ และยังถือเป็นเวทีที่ดาราศิลปินรวมไปถึงผู้มีความสามารถในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้แจ้งเกิดกันมานักต่อนักนานหลายทศวรรษ